หนุ่มสุดช้ำจับได้แฟนนอกใจแต่ยอมให้อภัย จนตัดสินใจแอบอ่านไดอารี่ ตาสว่างความจริงพีคกว่าที่รู้ วันนี้ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูชีวิตของหนุ่มอกหักรายหนึ่งค่ะ ซึ่งเขาก็ช้ำมากเลยนะคะ เขาได้ออกมาเล่าระบายความทุกข์และปรึกษาชาวโซเชียลผ่านทางชุมชนออนไลน์ค่ะ หลังเขาเกิดสงสัยนะคะว่าแฟนสาวของเขาจะแอบนอกใจ เขาจึงไปแอบอ่านไดอารี่ของเธอ แล้วก็เจอแจ็คพอตเขาจริงๆค่ะชายหนุ่มเผยนะคะ เขาบอกว่าเขาและแฟนสาวคนนี้คบกันมากว่า1 ปีแล้ว ก่อนที่เขาจะจับได้ว่าเธอแอบไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเพื่อนของเธอคนหนึ่งค่ะ ซึ่งอยู่หอพักเดียวกันด้วยนะคะ ตอนนั้นเธอก็ยอมรับว่าเธอทำพลาดไป แต่เธอก็อ้างนะคะว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้น แค่จูบกันเท่านั้นเอง เขาก็ยอมให้อภัยเธอนะคะ และพวกเขาก็กลับไปคบกันเหมือนเดิมค่ะ ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้น แม้ว่าเขาจะยอมกลับมาอยู่กับแฟนสาวของเขาอีกครั้งนะคะ แต่เขาก็รู้สึกไม่เชื่อใจเธอเท่าไหร่ค่ะ จนกระทั่งวันหนึ่งค่ะ แฟนสาวของเขาลืมสมุดไดอารี่วางไว้บนโต๊ะข้างเตียง และเขาก็ได้ไปหยิบมันเปิดออกดูค่ะ แล้วเขาก็ต้องพบกับความจริงสุดช็อกนะคะ เขาไม่คาดคิดเลยค่ะว่าแฟนสาวของเขาจะตกหลุมรักผู้ชายคนหนึ่งซึ่งไม่ใช่เพื่อนของเธอนะคะ แต่เป็นคนก่อนหน้านั้นเสียอีก เธอเขียนบรรยายความรู้สึกที่ลึกซึ้ง เธออยากจะคบกับเขาคนนั้นเหลือเกิน แล้วเธอก็เอาแต่พรรณนาว่าเธอคิดถึงเขามากมายแค่ไหน แม้กระทั่งช่วงที่เธอกับเขาเลิกกันไปสักพัก เธอก็ยังเขียนถึงชายหนุ่มรายนั้น และบอกว่าคิดถึงทั้งเขาและชายคนนั้นพร้อมกันอีกด้วย เธอเขียนในนั้นว่าเธออยากจะมีความรักกับทั้งสองคนในเวลาเดียวกันเลย เมื่อเขาได้อ่านข้อความดังกล่าวนะคะ เขาถึงกับทนไม่ไหวค่ะ เขาได้ไปพูดกับเธอตรงๆหญิงสาวเธออ้างนะคะว่าเธอไปเจอข้อความนั้นมาจากที่อื่น แล้วก็เอามาเขียนไว้ ไม่ได้คิดจะทำแบบนั้นจริงๆ และเธอยังได้ตำหนิเขาด้วย ว่าเขามาแอบอ่านไดอารี่ของเธอได้อย่างไร เขาอึ้งจนพูดไม่ออกเลยนะคะ ไม่คิดว่าเธอจะแถได้ขนาดนี้ มันทำให้เขารู้สึกแย่มากๆเลย ซึ่งเรื่องราวนี้หลังจากถูกเผยแพร่ออกไปค่ะ ซึ่งก็ถูกแชร์ออกไปอย่างมากมายนะคะ จนกลายเป็นประเด็นร้อนแรงค่ะ ชาวเน็ตจำนวนมากเข้าไปแสดงความคิดเห็น ให้คำแนะนำกับชายหนุ่ม โดยส่วนใหญ่ก็บอกให้เขาหนีออกมาให้เร็วที่สุด เธอคนนี้มีแต่เรื่องโกหกในชีวิตของเธอเลย ซึ่งมีคอมเมนต์หนึ่งนะคะบอกว่า หากคุณเจอพิรุธข้อสงสัยมากพอ ที่รู้สึกว่าจำเป็นต้องอ่านข้อความหรือไดอารี่ของเธอ คุณก็ไม่ควรจะเก็บความสัมพันธ์นั้นอีกต่อไป ขณะที่อีกรายเขามาบอกนะคะว่า ควรจะหาผู้หญิงที่สามารถเป็นทั้งแฟน เพื่อน และคู่หู คนที่จะจับคุณเมื่อคุณล้มลง และจะเข้มแข็งเมื่อคุณอ่อนแอ และคนที่เห็นว่าคุณสำคัญ และบางส่วนก็เป็นกำลังใจให้กับเขาค่ะบอกว่า คุณสมควรได้เจอคนที่ดีกว่านี้นะ ขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ